เคสนี้นะคะ ลูกค้าใช้รถตอนกลางคืนเป็นหลักนะคะ แต่ฟิล์มเดิมเนี่ยก็จะเป็นฟิล์มดำความเข้มประมาณ 60%แต่ปัญหาที่พบเจอเลยก็คือค่อนข้างขุ่นมืดมัวขับรถแล้วไม่สบายตา ตาพร่ามัว แต่ที่สำคัญก็คือลูกค้าทำเลสิกมา ก็เลยทำให้มองยิ่งไม่ค่อยชัดเข้าไปอีก ก็เลยทนไม่ไหวเลยต้องมาเปลี่ยนฟิล์มกับทางเราค่ะ
是我的血不断开，我突突突突你们的家。发个的吧，看到热带鱼长的黑色的黑 never do that。维持维持个的吧，维持维持个的然后给我发，开出个不自由，转了个过去又 dumb you stupid，come on let's do it。
สำหรับใครนะคะที่กำลังเผชิญกับปัญหานี้อยู่นะคะ ฟังไว้เลยฟิล์มที่ดีเนี่ยไม่ใช่แค่กันแดดได้อย่างเดียว แต่ต้องถนอมสายตาของผู้ขับขี่รถยนต์ได้ด้วยนะคะ และใครที่กำลังเจอกับปัญหานี้อยู่นะคะ ทักเข้ามาสอบถามกับทางเราได้เลยนะคะ Expert Window Film ค่ะ